สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ K Bike 168นะฮะ นี่นะฮะ เบอร์โทร 0928919659 นะครับผมบอกเบอร์โทรให้ก่อนเลยนะ อยู่ที่ถนนเลียบคลอง3นะฮะโอ้โหวันนี้มีรถอะไรมานะฮะ ตรงนี้นะถนนเลียบคลอง3นะฮะรังสิตนะโอ้ยเยอะแยะเลยนะ มีทีมอะไรมาสีแดงแป๊ดเลย เดี๋ยววันนี้ขอจัดสักคลิปหนึ่ง นะฮะ ขอจัดสักคลิปหนึ่งเลย ยังไม่เคยทำนะฮะ คลิปอย่างนี้ Dahon นี่ วันนี้มี Dahon มา4คันนะฮะ ก็คือเป็นเสือภูเขากับ เป็นกึ่งไฮบริดนะล้อ26 27นะ ประมาณน่าจะ27นะฮะ นี่นะฮะ Dahon เอสเพรสโซ่นะฮะ เป็น Dahon ล้อใหญ่อะแต่พับได้ด้วย ใครอยากได้อย่างนี้นะฮะ feel ล้อใหญ่ๆไปปั่น คือไม่อยากได้ล้อเล็กแล้ว เบื่อแล้ว Dahon ล้อเล็กปั่นตามคนอื่นไม่ทันเลยนะฮะ เข้ารอบไม่ได้เลย จัดไปนะฮะล้อใหญ่อย่างนี้ ครั้งที่แล้วมาแล้วก็หมด มาแล้วก็หมด มาแล้วก็หมดนะฮะ เพราะว่ามันไม่ใช่มีกันเยอะๆนะ มีกันบ่อยๆนะ นี่นะฮะ มี4คัน คันนี้มีโช้คด้วย Matrix Keanu Reeves นะฮะ The Matrix นี่ แล้วก็เอสเพรสโซ่เป็นกาแฟ <laughs> อ่ะน่ากินเชียวใครชอบกาแฟเอสเพรสโซ่นะ เดี๋ยวผมจะลองพับสักคันหนึ่ง ผมขอบอกเลยนะ ว่าผมเห็นผมยังไม่ได้ลองพับ ยังไม่ได้หัดพับ ยังไม่เคยหัดพับ ยังไม่ได้เตรียม ไม่ได้ฝึก ไม่ได้อะไรเลยนะฮะ เอากัน real ๆ นี่นะฮะ อลูมิเนียม 7005เนี่ยที่เห็นนี่นะฮะ นี่ Made in US นี่ Design in USA เลยนะฮะ เป็น Dahon ที่พับได้ เป็นเสือภูเขาที่พับได้อะใครอยากปั่นล้อใหญ่ตามก๊วนทัน แล้วก็พับได้ ผมขอเลือกคันนี้แล้วกัน นะ นะถ้ามีสมาชิก บอกผมจะบอกให้เลย แต่ผมพับหลายคันไม่ได้ ผมเอาเลือกคันนี้แล้วกัน เอาคันนี้นะ ผมพับให้สดๆเลยนะ ถ้าเกิดตะกุกตะกักหรือยังไงผมขออภัยแล้วกัน นะเพราะผมพับสดๆนะมีสมาชิกบอกว่า เฮ้ยไม่ลองหัดพับมาก่อนวะ ไม่ต้องลองแล้วครับ พับกันสดๆนะ จะได้เห็นว่ามันเลียว นะ พับได้ไม่ได้ไม่รู้อ่ะมาลองดู นะครับ ขาตั้งขึ้นนะ ตรงนี้นะ ขาสองนะ นะ นะฮะ ตั้งขึ้น โอเค อ่ะโอเคแฮนด์นะแฮนด์เนี่ยหมุนไม่ได้ไม่เป็นไรแฮนด์หมุนไม่ได้นะ แต่ว่ามันไม่ต้องเอาเบาะลงเพราะว่าอะไรเพราะว่าข้างล่างเขามีที่ตั้งนี่เขามีเหล็กให้อยู่แล้วนี่อย่างนี้ เขามีเหล็กเป็นที่รองตั้งนะฮะตรงนี้ นี่ที่รองตั้งให้อยู่แล้ว นี่นะฮะ นะเขามีเหล็กตรงนี้จะหน้า3ใบนี่พับแล้วเป็นอย่างนี้ เนี่ยนะ พับแล้วก็เล็กลงครึ่งนึงอ่ะ ไม่มีแม่เหล็กนะไม่รู้รุ่นอื่นจะมีแม่เหล็กไหมแต่เป็นอย่างนี้นี่ชนกันอย่างนี้ อย่างนี้เลย นะฮะ อันนี้อาจจะบิดได้หรืออาจจะเอาอะไรนะเอาประแจขันแล้วก็บิดให้มันตรงได้ไม่เป็นไรเพราะว่าแต่ละรุ่นเนี่ยก็ไม่มีเหมือนกัน นะไม่มีที่พับคอนะเอาเบาะลงได้แต่เบาะลงได้ไม่ลงได้ไม่สำคัญนะฮะ นี่ ว่ามันมีที่ตั้งให้อยู่แล้ว นะแกนล้อปลดเร็ว เผื่อถอดล้อ นะนี่มีแกนล้อปลดเร็วปลดเร็วนะมีปลดเร็วเผื่อใครจะถอดล้อออก นะมีเหล็กทุกคันนี่มีเหล็กตรงนี้เป็นแกนคอยให้มันคอยตั้งอย่างนี้ ถือว่า เล็กลงเยอะนะครึ่งหนึ่งเลย รถคันใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะแกะออกนะคันนี้ แกะออกให้ดูนะฮะ เมื่อกี้พับแล้วนะ คันนี้ผมแกะออกแล้วนะ พับไม่ยากนะฮะจริงๆ Dahon เป็นรถจักรยานที่พับได้ง่ายนะเพราะว่าเขาทำมาดีไซน์มาให้พับง่ายๆผมออกนะ ที่ผมยังไม่พับสนิทผมอยากให้ดูแกนพับนะมันเป็นอย่างนี้ นะฮะมีตัวล็อกเหมือนกันนะผมยังไม่อยากพับสนิทให้ดูนะนี่ตั้งให้ดูก่อนมันเป็นแกนล็อกเงี้ยแกนใหญ่มากเลยนะฮะน่าจะแข็งแรงเนาะแล้วก็แกนบนอันนี้เป็นคาน นะฮะคอยช่วย ให้มันแข็งแรงมากขึ้น นะ นี่นะฮะ เรียบร้อยนะฮะเห็นไหมฮะ เห็นได้ว่าพับเอาเบาะขึ้นเรียบร้อยพร้อมขี่แข็งแรง Dahon ไม่ต้องห่วงนะจุดพับเขาแข็งแรงแน่นอน มีทั้งหมด4คันนะฮะโอ้โหนี่4คันให้เลยนะคราวนี้มากันรวดเลยใครอยากได้นะผมมาโทรมาเลยนะฮะที่ K-Bike168 นะ หรือจะมาลองปั่นด้วยตัวเองนะฮะ หรือจะโทรให้เขาส่งให้ต่างจังหวัดก็ได้นะ อันนี้คือคันที่เข้ามาใหม่นะก่อนที่ของจะออกไปเนี่ยเดี๋ยวเขาจะ service เกียร์ service อะไรให้เรียบร้อยนะฮะก็คือว่าเขาทำให้หมดเลยจุดพับ ฉีดสเปรย์ฉีดอะไรพับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บให้นิ่มโช้คเขาเช็คให้หมด นะฮะเช็คให้หมดเผลอๆเขาจัดสายให้ใหม่อีกนะเก็บสายให้เรียบร้อยอะไรเรียบร้อยนะฮะ รับรองว่าพร้อมใช้แน่นอน Dahon S Presso กับ Matrix นะฮะก็คือมันคล้ายๆกันแหละนะ ก็โอเคนะฮะ คือครั้งแรกที่ผมพับนะขอบอกจริงแต่มันไม่ยากอะไรมากเนาะก็สบายๆเนาะโอเคครับ